ค่ะสำหรับข่าวนี้เรามาชมความเคลื่อนไหวของยูกิ เพ็ญผกากันนะคะ ในชุดนักศึกษาสอบเข้ามหาวิทยาลัยดัง ลุยไม่ทิ้งการเรียน ยูกิ เพ็ญผกาในชุดนักศึกษาสอบเข้ามหาวิทยาลัยดัง เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวหมอลำอายุน้อยสำหรับยูกิ เพ็ญผกาเราจะเห็นผลงานของเธอนั้นบ่อยครั้ง เดินสายทัวร์คอนเสิร์ตแทบจะไม่ได้พัก เรียกว่าทั้งสวยและเก่ง ขยันทำงานสุดๆแต่แม้จะทำงานหนักขนาดไหนก็ไม่ทิ้งการเรียน ล่าสุดเธอนั้นสวมชุดนักศึกษาไปสมัครเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นคณะศิลปกรรมศาสตร์ โดยโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าสอบสัมภาษณ์เสร็จแล้วค่ะ บินไปถ่ายละครต่อ ท่ามกลางแฟนคลับชมความเก่ง และส่งกำลังใจให้กับเธอแบบรัวๆค่ะเรียกว่าเป็นนักร้องสาวหมอลำที่อายุน้อยที่สุดก็ว่าได้นะคะสำหรับยูกิ เพ็ญผกานอกจากเธอนั้นจะน่ารักสวยและเธอยังมากด้วยฝีมือในการเต้นในการแสดงและในการร้องรำเรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ อีกหนึ่งความสามารถที่น้อยคนที่จะมีเช่นเธอ และสำหรับในข่าวนี้เราจะเห็นความเคลื่อนไหวของเธออยู่ในชุดนักศึกษาที่กำลังไปสมัครเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นคณะศิลปกรรมศาสตร์ และเธอก็ได้อัปเดตความเคลื่อนไหวด้วยการนำภาพสวยๆมาลงในอินสตาแกรมเพื่อให้เราได้ติดตามและได้รับชมกันนะคะ เราไปชมภาพสวยๆของเธอกันนะคะ ต้องบอกว่าเมื่อเธออยู่ในชุดนักศึกษาแล้ว น่ารักและสวยงามมากๆค่ะ